รับประกันครับ รับประกัน
อันนั้น 2 โล
รับประกันครับ รับประกัน
อันนี้บ่โลนึง
สดทุกตัวครับ
แล้วก็มี
บ่ทันสุก มีแต่สดๆ ครับ
น้ำพี่อ้อยนะ 170 บาท
อันนั้นโลเท่าไหร่
อันนี้ 200
สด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 
ขอบคุณค่ะ
สดสดๆ เลย สดทุกตัว
มันสิเลอะที่เลอะแท้
ว่าจะเอาตัวไข่ให้หมู่
ก้อยเลอะเนี่ยนะ ก็เลยเอาเลย
โอ้ หนูเป็นคนคร่ำหวอดกับปลาหมึกมาตั้งแต่สมัยใดละ ก็เลยรู้
คนมักปลาหมึก
เออ คนมัก
เอาซื้อดีนะ ซื้อแต่ปลาหมึก ได้ ได้ งามเลย
ดองกินบ่ เขาดองมันคือกินกัน
คนละอย่างได้ อันนี้คนละอย่างได้ครับ
เออ
อันนี้
เขาบ่ตีเข้ม
เออ อันนี้มันบ่ได้แช่ได้ครับ หวานได้ตัวนี้ครับ มันจะหวาน
เออ
มันจะหวานครับ
ปลาหมึกสดเลย ขึ้นจากเรือใหญ่เนาะ
ปลาหมึกเรือ
เรือ
หมึกเรือใด
ตัวน้อยมันจะนั่นกว่าบ่
ตัวน้อย